โอมาเถอะนะอะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นวลใหญ่คนไหนท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าจะสอนสอนลาไปหรืออย่างไร คงมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อชาติเป็นแฟนอย่านึกรำคาญไปเลยสบายใจ
พุงปิว พุงปิวเกี่ยวอะไรกับทองเปลว
มายืนรอ ที่ข้างรั้วเลยวิ่งมันโผล่หัวไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินหาเขาให้รีบออกมาไวๆน้องสาวจะลา
อุ้ย เป็นไงบ้างจ๊ะเปรี้ยว อาการเป็นไงบ้างจ๊ะ
มา หรือว่า
สบายมากเลยจ้า
ตาก็คิดได้
ดาว น่าจะเป็นคาราเบลแล้วล่ะค่ะ
ก็คิดได้ อีเขียวก็แงงหรือว่าอีแดงก็รีบพี่เลยเอาไม้ทิ่ม ตามมามันไป มามันไป แม่มาของเธอมันช่างดุเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย ขาของพวกผู้ชาย
ขอหัวใจให้บักสาธิตได้แล้ว ส่งเข้ามากันรัวๆเลยนะจ๊ะถ้าหัวใจบ่พอโอนเงินพวงมาลัยออนไลน์มาให้ก็ได้นะครับ อ่ะสำหรับโชว์ต่อไปนี่สิเป็นเพลงครูนะครับ ทุกคนครับสิเป็นไผไปบ่ได้ นักร้องสาวเสียงใส มือนี้เธอแต่งกายเซ็กซี่ขยี้ใจแท้ๆครับ กับโชว์ต่อไปนี่ขอเสียงปรบมือต้อนรับ เปรี้ยวใจเสียงสวรรค์หวาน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 
จ้า มาแล้วจ้า โชคดีนะเปรี้ยว รอชมหายนะของเปรี้ยวนะ จัดเต็มแบบเต็มคาราเบลไปเลยนะ จ้า
โอ้ ย ชาชิกชายชาชิกชาย
เอาแมว ปวดฉี่ยังยังดีบ่นี่
เสียงอะไรวะเนี่ย
เอ้ย เอ้ยพี่บอส
ตรงนั้น ตรงนี้ ไหนล่ะริ้วรอย เค เอ Aging Pro ด้วยส่วนผสมชั้นนำของโลก ช่วยลดริ้วรอย ให้ผิวดูอ่อนเยาว์